Wave Intercom แอปพลิเคชันใหม่จาก SENA เป็นแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาเพื่อยกระดับการสื่อสารสำหรับผู้ขับขี่ ด้วยเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ ช่วยแก้ปัญหาข้อจำกัดของอินเตอร์คอมแบบดั้งเดิม ทั้งเรื่องระยะทางและจำนวนผู้ใช้งาน ซึ่งจะทำให้ผู้ขับขี่เชื่อมต่อได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เหมาะสมกับทุกสถานการณ์ในการขับขี่ Geo-Based Intercom ระบบอินเตอร์คอมที่ช่วยให้การเชื่อมต่อระหว่างผู้ใช้งานเป็นแบบอัตโนมัติและแม่นยำ Friends-Based Intercom เชื่อมต่อกับเพื่อนในกลุ่มได้ง่ายดายและไม่จำกัดผู้ใช้งาน Live Location Display in Real Time แสดงตำแหน่งแบบเรียลไทม์ในรัศมี แปด กิโลเมตร Intelligent Wave to Mesh Conversion ฟีเจอร์ที่แปลงสัญญาณ Wave Intercom เป็น Mesh Intercom โดยอัตโนมัติ ช่วยให้การสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่นและไม่มีสะดุด Cross-Brand Compatibility รองรับการใช้งานร่วมกับแบรนด์อื่น ๆ ซึ่งจะทำให้ทริปของคุณเป็นไปอย่างเพลิดเพลินและไม่น่าเบื่ออีกต่อไป